ให้พี่ๆพูดพร้อมกันทั้งสองข้อเลยนะคะ คนที่พร้อมพูด พูดไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ พอพูดเสร็จนะคะ ก็ให้พูดว่าเช็คอินแล้วค่ะเช็คอินแล้วครับนะคะ และวางปากกาลงไปที่กลางวงเลยนะคะ
นะคะกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลแม่กลองค่ะ ก็ อยากจะบอกว่าเช้านี้เนี่ยรู้สึกคล้ายๆกันหมดเลยดีใจ ที่วันนี้เนี่ยจะมาได้มาเจอกลุ่มเจอทีมเนาะหลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนเนาะคิดถึงกันเหมือนกัน ช่วงโควิดเนาะเราได้รับ สิ่งแปลกๆใหม่ๆประชุมผ่านออนไลน์อย่างเงี้ย คุณชินวัฒน์เนาะประชุมทางไลน์แหมเป็นเรื่องใหม่ที่ก็เรียนรู้กันไปถือว่าเป็นสิ่งดีได้พัฒนาตนเองขึ้นเยอะมากเลยมีรายการอะไรนะอะไร เราก็ได้คุยได้ดูโครงการของคนอื่นนะผ่านโดยอยู่บ้านสบายๆอ่ะมันเป็นเรื่องใหม่ที่ ดีมากๆเลยได้พัฒนาตนเองซึ่งเรามองว่าโอกาสแบบนี้คนที่ไม่ได้อยู่ในโครงการไม่ได้อยู่ในกลุ่มนักวิจัยแบบพวกเราอ่ะจะไม่มีโอกาสได้พัฒนาตนเองเหมือนเรา
เดี๋ยวจะโดน disrupt อาชีพบางอาชีพจะหายไป พวกเราหลายคนก็บอกว่า มันคงไม่ใช่อย่างนั้นมั้ง เศรษฐกิจมันจะถดถอย แล้วก็ภาพใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าคราวนี้มันจะกระทบถึงตัวบุคคลแล้วแหละ ทีนี้ดูมันเหมือนเราพูดกว้างๆเดี๋ยววันนี้ผมเชิญพี่เดชผู้ประชานะครับ
สีที่มีชื่อเครื่องมืออยู่ในนั้นนะคะ ให้ทุกกลุ่มนะคะคลี่ออกมาให้หมดเลยค่ะ คลี่ออกมาค่ะให้เห็นทุกใบทุกชื่อให้ทุกคนเห็นร่วมกันนะคะคลี่ออกมาวางไว้ก่อนเลยค่ะ
เครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยเรานำเอาไปใช้ในชุมชน ได้จริงนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องมือเนี่ยเราจะทำงาน เขาเรียกว่าไม่ค่อยเป็นระบบสเปะสปะเนาะอย่างเรา อยากรู้เรื่องอดีตปัจจุบันเราก็ต้องมีเรื่องของปฏิทินอะไรนะ ย้อนเวลา ไทม์ไลน์นะคะอันนี้ก็เป็นการกรุ๊ปเรื่องราวได้ดีมากนะคะ
ตั้งแต่เริ่มการทำคิดกิจกรรม มีการวางแผน มีการเตรียมตัว มีการเตรียมรูปแบบกิจกรรมกระบวนการทำงาน ตั้งแต่ เริ่มทำงานจนเริ่มทำกิจกรรม แล้วก็มีการเก็บข้อมูล มีการถอดรหัสบทเรียน ทุกๆช่วงที่เราทำเนี่ยเราจะ เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าคือมันเป็นเครื่องมือเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีแล้วเราก็จะสามารถรู้ทิศทางจัดระบบระเบียบรู้ว่าเราจะไปทางไหน ข้อมูลที่เราได้มาก็จะไม่สเปะสปะ เวลาเรามาย้อนดูย้อน ดูย้อนหลังก็สามารถทำได้ หรือช่วงที่เรากำลังเก็บข้อมูลมันก็สามารถทำได้โดยง่าย ถ้าเรามีเครื่องมือต่างๆเนี่ยคิดว่ากระบวนการทำงานทุกอย่างก็คือจบค่ะทำไม่ได้ค่ะ